สวัสดีครับ พามาเบิ่งรถไถ ไถยกร่องปลูกมันสำปะหลังครับ มีปลูกเรื่อยๆครับสำหรับมันสำปะหลัง อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ มาครับติดตามเบิ่งน้ำกันครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงแรงๆแล้วครับ บรรยากาศช่วงห้าโมงแลงครับ หลังจากที่ฝนตกก็ เริ่มทยอยปลูกเรื่อยๆครับ เจ้าของสวนแต่ละสวนก็ จ้างรถไถมา ไถยกร่องครับ อันนี้ก็ เป็นสวนของยายครับ เดี๋ยวจักหน่อยยายเพิ่นก็สิมาเบิ่ง อันที่เห็นนี่ก็คือปุ๋ยขี้งัวเลยครับนี่ เอาไว้ใส่ผักครับ ข้างๆเพิ่นก็สิปลูกผัก ปลูกหลายอย่างครับ หม่องนี้ก็สิปลูกมันครับ รถของเฮาก็ ไถไปเรื่อยๆครับ ยกร่องได้สี่ร่องแล้วครับ ร่องที่สี่กำลังไถไปครับ ตะเวนก็ค่ำลงเรื่อยๆครับ มีผู้คอยเบิ่งงานได้ครับย่างอยู่ทางพุ่นครับ คนมีรถไถก็ หน้าหน้าฝนนี่ครับมีงานตลอดครับช่วงนี้บ่ได้หยุดเลยครับ มีคนมาจ้างตลอด ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ กอบโกยครับ พอเบิด เบิดหน้าหน้าฝนไปก็ งานก็เริ่มน้อยครับ สำหรับมันสำปะหลังก็ คนก็นิยมปลูกนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกหลายครับ เพราะว่าหม้องรับซื้อบ่ไกลแล้วครับตอนนี้ หม้องรับซื้อเพิ่นมารับซื้อใกล้แล้วครับ แต่ก่อนนี้หายาก เดี๋ยวนี้หลายครับ มีหม้องรับซื้อหลายหม้องเลย เดี๋ยวไปทางพุ่นก็หาเก็บผักไปกินครับ อันนั้นก็เป็นสวนผักครับ นอกจากปลูกมันแล้วก็หว่านข้าวด้วยครับช่วงนี้ บางคนก็ปลูกมัน บางคนก็หว่านข้าวครับ ดินก็ถือว่างามดีอยู่ครับ ไถแล้วก็แบบร่วนดีครับ น่าสิงามอยู่ครับปลูกแล้วครับ เบิ่งรถไถนำกันไปเพลินๆเนาะครับ สำหรับคนที่บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้เห็นเนาะก็มีก็ถ่ายมาให้เบิ่งครับ ยกร่องปลูกมัน เอ้ย ปั่นดีขนาดเลยครับล้อไถทางยาวแล้วก็สิไถทางสั้นนะครับ ทางขวาง เพราะว่าเราสิไถบ่สุดเนาะครับ นี่ครับ เจ้าของสวนมาเบิ่งแล้ว เป็นจั่งใดบุนี่คือคลุมหัวอยู่ นี่ครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ